สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีตะขอคล้องช้างมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ตะขอคล้องช้างมีความยาว อยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ความยาวอยู่ที่ 20 นิ้ว อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะทุกท่าน ตะขอคล้องช้างเล่มนี้ ความยาว ตรงนี้นะคะ ช่วงเหล็กนี่นะคะ อยู่ที่ 5 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ จากนี้มานี่ก็ 5 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ด้ามนี้ก็จะทำด้วยกระดูกช้างนะคะ อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะทุกท่าน ท่านใดมองหาตะขอช้างอยู่ก็เล่มนี้เลยนะคะ สนใจก็โทรมาทักมาที่ไลน์นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน นี่นะคะ สวยงามเข้มขลังนะคะ ท่านใดชอบ ตะขอคล้องช้าง นี่ก็จะทำด้วยกระดูกช้างนะคะ นี่นะคะทุกท่าน มีความยาวที่ 20 นิ้วนะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจโทรมาที่เบอร์ 094 0567 445 นะคะ เป็นเบอร์ทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน นี่นะคะ เป็นตะขอช้างของหลวงพ่อเดิมนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ